ค่ะก็ ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .สาม นะคะแล้วก็สวัสดีลูกชั้นป .สาม ทุกคนค่ะเย้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์เนาะของเรานะคะบทสุดท้ายเรื่องการคูณนะคะวันนี้จะพาไปตะลุยโจทย์เลยเพราะเมื่อวานได้สอนวิธีการตั้งคูณไปแล้วนะคะอ่าตอนนี้เดี๋ยวสลับสไลด์ก่อนสลับสไลด์ขึ้นมาก่อนนะคะอ่ะโอเค อ่าปิดเพลงปิดเพลงเชิบอ่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะเปิดหรือยังแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ่าเมื่อวานนะคะเป็นการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักอ่าโดยการตั้งคูณแต่เมื่อวานสังเกตดูนะคะแบบฝึกหัดที่เด็กเพิ่งทำไปอ่ามันจะไม่มีตัวทดก็คือคูณปุ๊บตอบตอบปั๊บคูณปุ๊บตอบตอบปั๊บเลยนะคะแต่วันนี้จะยากขึ้นนิดนึงว่าจะต้องมีตัวทดนั่นเองโอเคไหมคะอ่ะขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะถ้าเขาโจทย์เขาให้มาแบบนี้สามคูณหกร้อยยี่สิบห้าอ่ะคุณกิ๊กเคยบอกไปแล้วใช่ไหมอ่าเคยบอกไปแล้วว่าตัวด้านหน้าคือตัวตั้งตัวหลังเครื่องหมายคือตัวคูณใช่ไหมแต่ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำแบบการตั้งคูณนะคะแนะนำว่าควรจะเอาจำนวนที่มีหลายหลักเนี่ยอ่าเป็นตัวตั้งมันจะทำให้เราคูณเลขง่ายขึ้นเราสามารถสลับเอาหกร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวตั้งแล้วสามมาเป็นตัวคูณก็ได้ผลคูณหรือคำตอบเท่ากันโอเคไหมคะโอเคไหมอ่าต่อไปนะคะไปตะลุยแบบฝึกหัดของเราเลยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะมาดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปิดหรือยังเปิดหรือยัง อ่ะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะอ่ะตรงไหนที่เขายังไม่เติมมาให้เราต้องเติมให้สมบูรณ์นะคะให้ผลคูณมันถูกต้องเนาะอ่ะหน้านี้ง่ายๆคือเติมบางช่องแค่นั้นเองจะมีหน้าที่เราต้องทำเองตั้งแต่แรกเลยก็มีนะคะอ่ะมาดูข้อแรกสามร้อยยี่สิบหกคูณสามอ่ะตัวด้านหน้าตัวตั้งคือสามร้อยยี่สิบหกตัวคูณคือสามอ่ะอันนี้กี่หลักสามร้อยยี่สิบหกกี่หลักสามหลักใช่ไหมอันนี้กี่หลักหนึ่งหลักดังนั้นสามหลักเนี่ยควรจะเป็นตัวตั้งมันจะทำให้เราคูณเลขง่ายขึ้นอ่ะเขาเขียนมาให้แล้วอ่า เขียนตัวตั้งเสร็จปั๊บห่างกันนิดนึงใช่ไหมเครื่องหมายคูณแล้วตัวคูณตัวคูณมันหนึ่งหลักควรจะให้ให้ตรงกับหลักหน่วยโอเคไหมคะให้ตรงกับหลักหน่วยจากนั้นตัวคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นอ่าผลคูณจะต้องขีดเส้นใต้สองเส้นโอเคไหมคะตอบมาตอบตอบเป็นเลขตอบเป็นเลขไทยอ่ะมาหาผลคูณช่วยกันเลยคูณจากหลังไปหน้าย้ำคูณจากหลังไปหน้านะคะอ่ะสามคูณหกตัวแรกใช่ไหมคูณหลักหน่วยก่อนสามคูณหก สาม หก สิบ สิบแปดอ่าทำไมเขาไม่เติมสิบแปดตรงนี้แหละครูกิ๊กอ่าวันนี้นะคะถ้าผลคูณหรือหลักไหนที่เราคูณแล้วมันเกินเก้าขึ้นมาอ่าเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองเงี้ยอ่าเราจะเติมแค่หลักหน่วยแล้วทดมาหลักด้านหน้าทดมาหลักด้านหน้าอ่าตัวที่เราจะคูณตัวต่อไปโอเคไหมคะเราจะเติมแบบนี้ไม่ได้โอเคไหมโอเคไหมเพราะมันเติมได้แค่หลักเดียวตรงนี้อ่าโอเคไหมคะอ่าดังนั้น ตรงนี้สาม หก สิบแปดการเติมสิบแปดมันเติมได้แค่หลักหน่วยดังนั้นเติมแปดตรงนี้แล้วก็ทดมาด้านหน้าเห็นไหมสิบแปดโอเคไหมคะนั้นตรงนี้ต้องทดหนึ่งชึบอ่าทำไมบางคนบอกเอ้าครูกิ๊กทำไมต้องทดบนเลขสองอ่ะหนูทดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะห้ามทดหลักเราคูณอยู่หลักหน่วยแล้วกระโดดไปทดหลักร้อยไม่ได้เพราะมันข้ามหลักสิบไปดังนั้นการทดห้ามกระโดดข้ามหลักคูณอยู่หลักไหนให้ทดหลักด้านหน้าเท่านั้นโอเคไหมโอเคไหมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ทวนนะสาม หก สิบแปดเติมแปดทดหนึ่งอ่ะเขียนเลยเด็กๆเขียนพร้อมเมื่อกี้เลยทดหนึ่งต่อไปคูณหลักสิบ สาม สองเป็นเป็นหกแต่อย่าเขียนหกตรงนี้เลยเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าเรามีตัวอะไรอีกตัวทดดังนั้นต้องเอาไปรวมหรือเอาไปบวกก่อนสามคูณสองได้หกบวกตัวทดหนึ่งกลายเป็นอ่ากลายเป็นเจ็ดตรงนี้เติมเจ็ดเชิบโอเคไหมโอเคไหมต่อไปคูณหลักร้อยสามคูณสามเป็น เป็นเก้ามีตัวทดไหมด้านบนไม่มีถ้าไม่มีเติมได้เลยนะคะฟึบอ่าเรียบร้อยอ่ะปรบมือปรบมือปรบมืออ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นเองอ่าง่ายไหมง่ายไหมสำคัญตรงนี้เลยนะคะเด็กๆต้องฝึกทดนะเพราะบางคนเนี่ยครูเลขในใจแล้วก็พอครูเสร็จปุ๊บลืมไงลืมว่าตัวเองไม่ได้เขียนบางทีลืมอ่ะมันพลาดได้นะคนเราเนี่ยตอบหกตรงนี้ก็ผิดเลยนะโอเคไหมอ่ะข้อที่หนึ่งเฉลยไปแล้วอ่ะต่อไปไปดูข้อที่สอง สี่คูณสองร้อยสิบห้าอ้าวสี่เป็นตัวตั้งอันนี้เป็นตัวคูณแต่การแสดงวิธีหาผลคูณแบบตั้งคูณแนะนำแล้วว่าควรจะเอาจำนวนหลายหลักเป็นตัวตั้งนั่นคือควรจะเปลี่ยนสองร้อยสิบห้ามาเป็นตัวตั้งอ่ะเขาเขียนให้แล้วแสดงวิธีทำเขาตั้งตัวตั้งตัวคูณให้เรียบร้อยหน้าที่ของเราคือหาผลคูณเลยโอเคไหมอ่ะคูณจากหลักหน่วยสี่คูณห้าท่องแม่สี่หรือแม่ห้าก็ได้สี่ ห้า ยี่สิบใช่ไหมเติมศูนย์ยี่สิบเติมศูนย์แล้วต้องทดอะไรทดสองเห็นไหมมันถึงจะเป็นยี่สิบนี่ไงใช่ไหมอ่าต่อไปคูณหลักสิบสี่คูณหนึ่งเป็นเป็นสี่อย่าลืมบวกตัวทดสอง สี่บวกสองดังนั้นตรงนี้ต้องเติมเติมหกโอเคไหมโอเคไหมอ่าหลักร้อยต่อไปสี่คูณสองเป็นเป็นแปดทีนี้มีตัวทดไหมด้านบนมีไหมไม่มีก็เติมเลยตอบเท่าไหร่คะอ่าตรงนี้ตอบเท่าไหร่ตอบแปดเลยชึบอ่าอย่าลืมตอบมาตอบเปลี่ยนเป็นเลขไทยแปดร้อยหกสิบนั่นเองอ่า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครูกิ๊กเฉลยข้อหนึ่งข้อสองแล้วนะคะข้อหนึ่งข้อสองแล้วดังนั้นฝึกให้เด็กๆทดด้วยนะอาจจะลืมเอาให้แม่นๆก่อนอ่าให้คิดเลขในใจแม่นๆแล้วไม่ต้องทดก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ฝึกทดก่อนอ่ะ ต่อไปไปดูข้อสามหน้าเดิมอยู่นะข้อสาม หนึ่งร้อยสิบเก้าคูณห้าอ่าตัวตั้งควรจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเพราะจำนวนหลักมากกว่าอ่ะเขียนมาให้เรียบร้อยหน้าที่ของเราหาผลคูณอ่ะคูณจากหลักหน่วยเหมือนเดิมห้า เก้า สี่สิบเท่าไหร่ห้า เก้า สี่สิบห้าเติมห้าทดสี่นี่ไงเป็นสี่สิบห้ามันนี่ห้า เก้า สี่ห้าโอเคนะเติมหลักหน่วยทดหลักถัดไปโอเคไหมคะต่อไป ห้า หนึ่งเป็นเป็นห้าอย่าลืมนะคะบวกสี่อ่ะเป็นเก้าจริงไหมจริงแต่เขาเติมมาให้แล้วก็สบายโอเคไหมคะต่อไปหลักร้อยลูกหลักร้อยห้าคูณหนึ่งเป็นเป็นห้ามีตัวทดไหมเอ่ยมีหรือไม่มีไม่มีตรงนี้เติมอะไรเลยเติมห้าเลยอ่าสรุปข้อนี้ตอบห้าร้อยเก้าสิบห้านั่นเองง่ายเห็นไหมบางหลักเขาเติมมาให้แล้วแต่เราก็ต้องเช็คด้วยนะว่าถูกไหมโอเคไหมคะถูกไหมอ่ะต่อไปดูข้อสี่ข้อสี่หน้าเดิมนะข้อสี่นะเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดคูณแปดอ่าตัวตั้งควรจะเป็นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดอ่าตัวคูณเป็นแปดอ่าเขียนมาเรียบร้อยสบายอ่าข้อนี้ท่องแม่แปด แปดคูณหนึ่งเป็นเป็นแปดไม่มีตัวทดไงมันยังไม่ถึงสิบอ่ะอ่าเติมได้เลยไม่มีตัวทดต่อไปแปดสอง แปดสองสิบหกเติมหกมันเกินสิบมาใช่ไหมเกินเก้ามาเติมหกทดทดหนึ่งอ่าห้ามทดห้ามทดมาถอยหลังตรงนี้นะทดหลักไปหลักด้านหน้าเท่านั้นนะห้ามกระโดดข้ามด้วยนะคะต่อไปแปดเก้าเจ็ดสิบสองอย่าลืมนะคะเติมตัวสองตรงนี้ผิดเลยนะอย่าลืมว่ามีตัวมีตัวทดเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสามชึบโอเคไหมอ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด ถ้าเกินหลักร้อยคุณกิ๊กบอกแล้วว่าอย่าลืมเติมจุลจุลภาคโอเคไหมโอเคไหมอ่าเรียบร้อยสำหรับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเฉลยไปแล้วสี่ข้อข้อห้าข้อหกเด็กๆฝึกทำเองโอเคไหมคะอ่ะต่อไปให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อ่าทีนี้หน้านี้จะไม่ได้เติมแค่บางหลักก็คือต้องหาผลคูณทุกหลักเลยนะคะต้องหาผลคูณทุกหลักเลยสเต็ปเดียวกันวิธีการเดียวกันเลยนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง สามร้อยแปดสิบสี่คูณสองตัวตั้งควรจะเป็นสามร้อยแปดสิบสี่เพราะจำนวนหลักมากกว่าอ่ะคูณสองขีดเส้นใต้อะไรเรียบร้อยเขาขีดมาให้หมดปุ๊บง่ายหน้าที่ของเด็กคือหาผลคูณการเติมผลคูณหรือคำตอบหลักจะต้องตรงกันเสมอหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักร้อยตรงหลักร้อยโอเคไหมคะห้ามเขียนเบียดกันเลยให้เขียนให้ตรงกันโอเคไหมคะอ่ะย้ำนะการแสดงวิธีทำนะคะต้องตั้งหลักให้ตรงโอเคไหมอ่ะคูณจากหลักหน่วยเลยสอง สี่เป็นเป็นแปดอ่ะไม่มีทดก็เติมแปดเห็นไหมครูกิ๊กเติมตรงเลยหลักหน่วยโอเคไหมต่อไปเป็นคูณหลักสิบ สอง แปด สิบหกอ่าสิบหกเกินเกินเก้าไหมใช่ไหมนั้นเติมเติมหกทดไปด้านหน้าทดหนึ่งไงสอง แปด สิบหกไงลูกอ่าเห็นไหมหลักก็ตรงกันโอเคไหมคะต่อไปคูณหลักร้อยสองคูณสามเป็นสอง สามเป็นหกแต่อย่าลืมมีตัวทดนะจ๊ะมีตัวทดสอง สามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเป็นเจ็ดก็เติมให้ตรงหลักชืบเห็นไหมหลักร้อยผลคูณหลักร้อยผลคูณหลักสิบผลคูณหลักหน่วยตรงกันให้หมดเลยนะลูกนะอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยหกสิบแปดนั่นเองอ่า ง่ายง่ายง่ายๆอ่ะต่อไปไปดูข้อสอง ห้าคูณหกร้อยเจ็ดสิบอ่าการแสดงวิธีตั้งหาผลคูณใช่ไหมควรจะเอาตัวจำนวนตัวเลขที่มีหลายหลักเป็นตัวตั้งอ่ะหกร้อยเจ็ดสิบก็เลยสลับมาเป็นตัวตั้งนะคะเพราะมีสมบัติการสลับที่คำตอบเหมือนกันถ้าเราคูณเลขถูกโอเคไหมอ่ะคูณจากหลักหน่วยเหมือนเดิมห้าคูณศูนย์ได้ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์อะไรคูณกับศูนย์ได้ศูนย์โอเคไหมคะหนึ่งร้อยคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เคยบอกไปแล้วนะคะอ่าหรืออะไรคูณหนึ่งได้ตัวมันเองอันนี้เด็กๆต้องรู้นะอ่ะต่อไปห้าเจ็ด ห้าคูณเจ็ดห้าเจ็ดสามสิบห้าเอ้าเกินไงเกินเก้ามาเป็นสองหลักต้องทดละอ่าห้าเจ็ดสามสิบห้าทดหลักหน่วยใช่ไหมอ่าเติมห้าทดหลักถัดไปห้าเจ็ดสามห้าเติมห้าทดทดสามต่อไปหลักร้อยห้าหกสามสิบสามสิบบวกสามเป็นสามสิบสามอ้าวสามสิบสามครูกิ๊กเติมสามสิบสามอย่างนี้ไหมไม่นะคะครูกิ๊กบอกแล้วว่าคำตอบหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยแต่อันเนี้ยด้านหน้าไม่มีตัวให้คูณแล้วแล้วแล้วหนูจะทดตรงไหนหนูก็ทดมาด้านหน้าเลยค่ะมันก็จะตกลงมาดูอยู่ตรงนี้โอเคไหมโอเคไหมนั้นอย่าเขียนไม่ตรงหลักนะคะอ่ะห้าหก สามสิบเป็นสามสิบสามใช่ไหมเติมสามตามจริงต้องทดสามตรงนี้แต่มันไม่มีหลักให้เราคูณต่อแล้วไงมันก็ตกลงมาอยู่ตรงเนี้ยอ่าอันเนี้ยเขียนแบบละเอียดเลยนะเขียนแบบละเอียดเลยนะโอเคไหมโอเคไหมอ่าไม่ต้องตกใจแล้วไม่ต้องไปเขียนเบียดกันเพราะสามตรงนี้เป็นหลักอะไรเป็นหลักพันแต่ด้านหน้ามันมีหลักพันไหมไม่มีหนูก็ขยับมาด้านหน้าเลยนะคะไม่ต้องไปเบียดกับหลักร้อยหลักร้อยเห็นไหมมันตรงกันอยู่แล้วโอเคไหมคะอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบ สามพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเองอ่าถ้าครูกิ๊กคูณเลขไม่ถูกคอมเมนต์และแย้งได้นะเพราะคิดคิดเมื่อกี้เหมือนกันโอเคไหมคะคิดเมื่อกี้เหมือนกันอ่ะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เฉลยข้อหนึ่งข้อสองเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เขียนให้ดูนะตามจริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะทดมาด้านหน้าตรงนี้ได้เลยอ่ะ ต่อไปไปดูข้อสาม สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดคูณหกยังอยู่หน้าหนึ่งเจ็ดสี่นะอ่ะคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมนะคะตัวตั้งควรจะเป็นตัวนี้อ่ะตามนี้เลยหก หนึ่ง หกอ่ะไม่มีตัวทดไม่ต้องทดต่อไปหก เก้า ท่องแม่หกหรือแม่เก้าก็ได้หก เก้า หก เก้า ห้าสิบสี่เติมสี่ทดห้าทดไปหลักด้านหน้าชึบแบบนี้ใช่ไหมต่อไปคูณหลักร้อยหก สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่อย่าลืมบวกตัวทดหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้าฟึบเกินมาก็ไม่เป็นไรเพราะหลักร้อยมันถึงแค่นี้หลักพันไม่มีก็เติมเกินออกมาโอเคไหมคะดังนั้นข้อนี้ตอบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองอ่า โอเคไหมโอเคไหม หก สี่ ยี่สิบสี่โอเคอ่ะถูกแล้วต่อไปข้อสี่ข้อสี่ สามคูณแปดร้อยหกสิบสามตัวตั้งควรจะเป็นแปดหกสามอ่ะเติมเรียบร้อยคูณฟึบขีดให้เรียบร้อยหน้านี้สบายเด็กๆมีแค่หาผลคูณเลยไม่ต้องขีดเส้นใต้เองไม่ต้องเขียนตัวเลขเครื่องหมายอะไรเองนะคะอ่ะคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมการคูณคูณจากหลังไปหน้าอย่าเอาตรงนี้มาคูณก่อนเผื่อมันมีตัวทดเราก็จะผิดไปเลยนะคะอ่ะย้ำสามคูณสามเป็นเก้าอ่ะไม่มีตัวทดเติมเลยเห็นไหมเติมให้ตรงหลักนะต่อไปสามคูณอะไรสาม หก สิบแปดเติมแปดทดหนึ่งมาด้านหน้าโอเคไหมคะต่อไปสาม แปด ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่อย่าลืมมีตัวทดบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าแล้วก็เติมห้าทดสองด้านหน้าไม่มีใช่ไหมก็ฟึบอย่างนี้เลยโอเคไหมโอเคไหมข้อนี้ตอบสองพันห้าร้อย แปดสิบเก้าถ้าเกินหลักร้อยอย่าลืมเติมจุลละเติมจุลภาคเย้หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กุ๊กกิ๊กก็เฉลยแล้วสี่ข้อข้อห้าข้อหกเด็กๆทำเองเหมือนเดิมโอเคไหมคะโอเคไหมอ่ะหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่าหน้านี้จะเป็นการแสดงวิธีหาผลคูณเองทั้งหมดเลยคือวิธีทำต้องเขียนเองทั้งหมดเลยโอเคไหมอ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่คูณหกอ่าตัวตั้งควรจะเป็นอะไรหนึ่งร้อยสิบสี่หรือหกอ่าควรจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่เพราะจำนวนหลักมันมันมากกว่าดังนั้นเขียนหนึ่งร้อยสิบสี่อ่าเขียนให้ห่างกันนิดนึงนะคะปึ๊บจากนั้นเขียนเครื่องหมายคูณเครื่องหมายคูณเขียนให้อยู่ระหว่างตัวตั้งกับตัวคูณนะคะไม่ใหญ่มากนะคะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะคะตัวคูณคือหกใช่ไหมอ่าเติมให้ตรงหลักหน่วยชึบจากนั้นขีดเส้นใต้ตัวคูณหนึ่งเส้นอ่าคำตอบหรือผลคูณขีดสองเส้นโอเคไหมโอเคไหมอ่าย้ำนะต้องขีดเส้นใต้นะเด็กนะอ่าฟึบต่อไปคูณหลักจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมท่องแม่หกหรือแม่สี่ก็ได้หก สี่ ยี่สิบสี่อ่ะเกินแสดงว่าเติมเติมสี่ทดไปหลักด้านหน้าทดสองโอเคไหมต่อไปคูณหลักสิบหกคูณหนึ่งเป็นหกอย่าลืมบวกตัวทดหก หนึ่งเป็นหกบวกสองเป็นแปดชึบคูณหลักร้อยต่อไปหก หนึ่งเป็นหกไม่มีตัวทดก็เติมเลยหกชึบอ่านั้นข้อนี้ตอบหกร้อยแปดสิบสี่โอเคไหมโอเคไหมอ่าเนี่ยง่ายนะคะแต่ย้ำว่าเด็กๆต้องตัวทดเนี่ยเขียนให้ตัวเล็กกว่าตัวตั้งกับตัวคูณนะเขียนตัวเล็กๆโอเคไหมคะอันนี้ครูกิ๊กแยกสีปากกาให้เห็นชัดเจนนะคะว่าอันไหนเป็นตัวทดอันไหนเป็นตัวตั้งอันไหนเป็นตัวคูณนะคะนั้นเด็กๆไม่ต้องเขียนตัวใหญ่เท่าตัวตัวตั้งกับตัวคูณนะเขียนตัวเล็กๆนะคะตัวทดควรเขียนตัวเล็กๆเนาะอ่ะอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะอามาดูข้อสุดท้ายที่จะพาทำ สี่คูณสามร้อยสิบเก้าอ่า ตัวตั้งควรเป็นอะไรเพราะสลับที่ได้นะอย่าลืมว่าสลับที่ได้ตัวตั้งควรเปลี่ยนเป็นสามร้อยสิบเก้ามันจะได้คูณเลขง่ายอ่ะก็เขียนเลยสามร้อยสิบเก้าเอาเว้นห่างนิดนึงอย่าลืมเครื่องหมายคูณนะคะผลคูณอ่าขีดเส้นใต้สองเส้นตัวคูณหนึ่งเส้นอ่ะครูกิ๊กขีดไว้แล้วนะอ่ะทีนี้ตัวคูณคือเลขสี่ตรงกับเลข หลักหน่วยอ่าตรงกับเลขเก้าอ่ะจากนั้นการคูณคูณจากหลังไปหน้าเหมือนเดิมอ่ะท่องแม่สี่ สี่ เก้า สามสิบ สามสิบหกอ่ะเติมหกทดสามสังเกตดูนะเมื่อกี้ไม่กระโดดไปทดตรงนี้นะพอเราต้องคูณหลักนี้ก่อนต้องทดไปหลักด้านหน้าเท่านั้นนะคะต่อไปสี่คูณหนึ่งเป็นเป็นสี่แต่อย่าลืมบวกตัวทดสามด้านบนกลายเป็นกลายเป็นเจ็ดต่อไปหลักร้อยสี่สามสิบสิบสองไม่มีหลักให้ทดไปด้านหน้าแล้วก็เติมสิบสองเลยแต่อย่าลืมว่าสองในที่นี้เป็นหลักร้อยหนึ่งนี้เป็นหลักพันก็เกินออกมาก็ไม่เป็นไรอ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองอ่า หาครูเลขผิดทักท้วงได้นะทักท้วงได้นะอ่าอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะอันไหนหนึ่งเส้นอันไหนสองเส้นนะคะตอบเป็นเลขไทยโอเคไหมอ่ะพาทำแล้วสองข้อหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นข้อที่เหลือนะคะตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะดังนั้นต้องฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะฝึกท่องสูตรคูณด้วยใครแม่นสูตรคูณก็จะทำให้ทำให้เร็วขึ้นนะคะไม่ใช่สุ่มห้า เจ็ดโอ้ตั้งไล่ใหม่ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเสียเวลานะอ่าเสียเวลากับคนอื่นคนที่เขาแม่นกว่าเรานะอ่าโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดข้อที่เหลือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะอ่าวันนี้เป็นการหาผลคูณนะคะแบบมีตัวทดนะแบบตั้งคูณด้วยนะคะใครไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามได้คูณผิดหรืออะไรตรงไหนคำติชมครูกิ๊กคอมเมนต์ได้นะคะน้อมรับน้อมรับนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have.